ต้มเนื้อที่เราต้มไว้ เกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนเดือดปื๊ดๆเลย นี่ค่ะ ซูมมาใกล้ก็ นี่นะคะ เปื่อยได้ที่แล้วนะคะทุกคน เปื่อยได้ที่กำลังดีแล้ว หอมมากเลยค่ะ เครื่องสมุนไพรเน้นๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel นะคะ วันนี้พามาทำเมนูแซ่บๆกันจ้าก็คือจะทำเมนู ต้มเปื่อยเนื้อวัวนะคะ หรือว่าภาษาอีสานเอิ้นว่าต้มขมนั่นเองจ้า เรามาดูเครื่องต้มกันนะคะ วันนี้นะคะสมุนไพรเน้นๆเลยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เราหั่นเตรียมไว้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเนื้อวัวนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นมาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราใช้เนื้อวัว2กิโลครึ่งนะคะ ได้มากะละมังใหญ่ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปทำการต้มกันค่ะ เนื้อวัวนะคะ เวลาซื้อมาต้มเปื่อยนะคะ ให้เราซื้อเป็นแบบเนื้อเศษนะคะ ทุกคน เวลาต้มจะได้อร่อยแล้วก็ไม่แข็งด้วยนะคะ ต้มไปเปื่อยจะมีมันติดนิดๆอร่อยมากค่ะ ใช้เป็นเนื้อเปื่อยเดี๋ยวเรามาต้มไปด้วยกันค่ะ ตั้งไฟให้เดือดนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ แล้วก็ใส่คนอลงไปด้วยนะคะ รอให้น้ำเดือด จากนั้นเราก็ค่อยใส่เนื้อลงไปค่ะ วันนี้เราจะใช้เตาถ่านในการต้มนะคะ ทุกคน เพื่อความหอม เพื่อความเปื่อยของเนื้อนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาเนื้อมาใส่ค่ะทุกคน ใส่เนื้อที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปได้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเติมเกลือไปด้วยนะคะ 1ช้อนนะคะ เป็น1ช้อนชานะคะ วันนี้เนื้อเศษที่เราซื้อมาสวยมากๆเลยนะคะ สังเกตว่าเราจะใส่สมุนไพรเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อดับคาว ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตะไคร้ ใส่ใบเข้าไปด้วยนะคะ เราจะมัดม้วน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 เป็นแบบโบราณแล้วก็ทุบๆใส่ลงไปด้วยนะคะ ใส่เกลือลงไป1ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ เราก็ตุ๋น ต้มไปเรื่อยๆนะคะ 2ชั่วโมงค่ะ เตาถ่านของเรานะคะ ต้มแบบนี้นะคะ เราจะได้ความนุ่มของเนื้อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่เปลืองแก๊สด้วยนะคะ เพราะว่าเราใช้เตาถ่านค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน หลังจากที่เราต้มไปแล้ว2ชั่วโมงนะคะ เนื้อเปื่อยของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ
เราต้มไว้ เกือบ2ชั่วโม โมงแล้วนะคะทุกคนเดือดปืดๆเลย นี่ค่ะ ซูมมาใกล้ก็จะเห็นนี่นะคะ เปื่อยได้ที่แล้วนะคะทุกคน เปื่อยได้ที่กำลังดีแล้ว หอมมากเลยค่ะ เครื่องสมุนไพรเน้นๆนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงต้มขมของเรานะคะทุกคน ก็จะมีพริกผง น้ำปลาข้าวคั่วผงชูรสนะคะ มีมะนาวหอมแดงต้นหอมผักชีผักชีใบเลื่อยนะคะ ซอยแบบนี้ไว้ แล้วก็มีใบโหระพานะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้มเนื้อต้องใบโหระพานะคะ หอมๆค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ
เลย ใครกินเผ็ดก็สามารถใส่ได้เยอะกว่านี้นะคะทุกคน ใส่เข้าไป น้ำปลา ปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะทุกคน ก็ใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ข้าวคั่ว นะคะ แล้วเราก็ใส่ ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักลงไปเลย เวลาโดนน้ำเขาก็จะได้สุกพอดีนะคะ แล้วก็บีบมะนาวเลยค่ะ มะนาว2ชิ้นนะคะ หม้อหนึ่ง หม้อเล็กๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักต้มเนื้อกันค่ะ
เครื่องสมุนไพรเน้นๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักต้มเนื้อใส่ในหม้อนี้นะคะ ที่เราปรุงไว้ ตัก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาด้วยนะคะ ก็จะได้หม้อหนึ่งนะคะสำหรับต้มเนื้อสำหรับขายนะคะ หรือทำกินเองก็ได้นะคะทุกคน อันนี้เป็นเพี้ยนะคะที่เราต้มไว้แล้วนะคะ เพี้ยตัวนี้นะคะ เราต้มไว้สามารถทำอาหารได้หลายเมนูนะคะ จะทำเป็นน้ำจิ้มขมก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ต้ม ขมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นะ อันนี้เป็นเพี้ยนะคะ ทุกคน เราต้มไว้แล้วนะคะ สะอาดปลอดภัยนะคะ ต้มเดือดปืดๆเลยนะคะ เราก็จะใส่เพี้ยลงไปนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบขมมาก สำหรับคนที่ชอบขมมากก็ใส่เยอะได้นะคะ ใส่ลงไปนิดนึง นี่ ต้มเนื้อของเรานะคะ ก็ได้เป็นหม้อเล็กแบ่งมาแบบนี้นะคะ เวลาเราจะขายหรือว่าเราจะ เสิร์ฟนะคะ เราก็ตักมาปรุงทีละหม้อเล็กๆแบบนี้นะคะทุกคน เราจะได้เก็บไว้ได้นานนะคะ นี่แหละค่ะ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ กับต้มเนื้อเปื่อยของเรานะคะ ต้มขมใส่เพี้ยขมๆ สำหรับคนที่ชอบขมมากก็ใส่เพี้ยเพิ่มได้นะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กำลังใจช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ chutinan channel ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ